รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เข้มข้น คนคลักไปกับรายการคนหัวกะทิ
ตากปลาก็ร้อน แมงวันก็เยอะคนกันอีมาสลาวเลยเนาะแดดก็ไม่ออก ปลาก็ไม่แห้ง เราก็ต้องทิ้งลาว
ทำปลามาเหนื่อยแล้วต้องมานั่งตัดปลาเส้นที่ละตัวออเดอร์มาเยอะๆก็ไม่สามารถรับออเดอร์ได้เพราะว่าพี่น้องต้องตัดกับมือถึงแคดมือกันเสียเวลาเบื่อ
พี่ครับพี่ครับตากปลาแบบนี้มันจะไม่ถูกสุขอนามัยเอานะพี่หยุดก่อนหยุดก่อน สวัสดีครับคุณผู้ชมแม่วันนี้รายการคนหัวกะทิเราเดินทางลงใต้มาที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาและที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่ก็เป็นกลุ่มชาวประมงพื้นบ้านที่กำลังผลิตปลาตากแห้งโดยวิธีธรรมชาติที่ต้องบอกเลยว่ามีปัญหาเกิดขึ้นมากมายไหนจะเรื่องสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวยและไหนจะพวกแมลงต่างๆทำให้ผลิตภัณฑ์ปลาไม่ถูกสุขอนามัยด้วยแหมเจอแบบนี้ไปถึงกับปวดหัวกลุ่มฮาร์ดกันเลยทีเดียวนะครับแต่รายการคนหัวกะทิลงพื้นที่ทั้งทีบอกเลยงานนี้ชาวบ้านยิ้มรอได้แน่นอนเราจะพานักวิจัยและงานวิจัยสุดเจ๋งมาให้คุณแล้วครับ
คนที่นี่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะทำประมงพื้นบ้าน และเมื่อทำประมงพื้นบ้านแล้วเนี่ยตาอวนเนี่ยไม่เกิน 2.5 เซนตามที่กฎหมายกำหนด เราตั้งใจจะเอาปลาใหญ่แต่ปลาเล็กปลาน้อยมันติดขึ้นมา เมื่อมันติดขึ้นมาเนี่ยจะขายก็ราคาถูก เมื่อก่อนเนี่ยคนที่นี่เนี่ยเขาจะใช้วิธีแบบทำเป็นปุ๋ยบ้างทำเป็นปลาร้าบ้าง แล้วทีนี้เราก็เริ่มคิดว่าเราต้องการเพิ่มมูลค่าอีก ก็ต้องมาคิดกันว่าต้องทำแห้งแรกๆเราก็ขายแบบปลาแห้ง พอตากเสร็จก็เอาไปขายเลย แล้วทีนี้เนี่ยปลาบางชนิดเนี่ยมันจะมีก้างเยอะต้องทิ้งอีก แล้วเราคิดว่าจะทำยังไงอย่าให้ทิ้งเลยอ่ะก็คิดในรูปแบบของเอามาตากแห้งแล้วก็ทำปลาเส้น ทีนี้พอทำปลาเส้นเนี่ยชาวบ้านเนี่ยก็ทำแบบตากแล้วก็เอามาตัดตัดตัด ทีนี้การตัดเนี่ยกว่าจะได้แต่ละตัวต้องใช้เวลาเกินครึ่งนาทีอ่ะก็คือต้องตัดตัดแล้วก็ต้องกะระยะด้วยให้เส้นมันเกือบเท่าๆกันอ่ะแล้วก็ทีนี้พอตัดประมาณ1 กิโลเนี่ยก็ไม่ไหวแล้ว มือหงิกสมาชิกก็บ่นมือพองเลย
ที่เราทำปลาเส้นน่ะแรกๆเราก็ตัดกับกรรไกรตัดได้ก็วันหนึ่งก็ไม่เกิน3 กิโลแล้วก็พอพวกเรามาตั้งกลุ่มกันก็ คือมีคนสนใจเรื่องปลาเส้นของกลุ่มที่นี่ก็เขาบอกว่าถ้าจะสั่ง1,000 กิโลนี่จะ สามารถทำให้ก็ได้ไหมบอกว่าโอ้พี่น้องก็ตอบแทนเลยว่าไม่โอเคยอมไม่รับออเดอร์ไปเลยเพราะว่ามันตัดช้าแล้วก็มีปริมาณเยอะแบบนั้นเราก็ไม่สามารถส่งได้
ทีนี้เราก็ไม่รู้จะทำยังไงก็พอดีรู้จักกับทางมทรศรีวิชัยเนี่ยเขาก็เลยมาอาสามาช่วยในเรื่องของการตัดเส้นปรากฏว่าเมื่ออาจารย์มาดูแล้วก็เห็นกลุ่มของเราเห็นการทำงานที่เครื่องมือเนี่ยไม่ผิดกฎหมายก็มีการตกลงมีการคุยกัน 2-3 ครั้งกับอาจารย์อาจารย์ก็เลยเกิดไอเดียว่าถ้าจะทำปลาแห้งเนี่ยให้มันถูกสุขลักษณะเนี่ยมันก็จะต้องไม่ตากแบบชาวบ้านทั่วไปแบบภูมิปัญญาที่เราทำกันมันต้องมิดชิดกว่านี้เพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภค
ปัญหาหลักๆของกลุ่มนะคะก็คือเรื่องของมาตรฐานการแปรรูป ตากกับแสงแดดธรรมชาติด้วยบริบทของภาคใต้เนี่ยค่ะก็จะมีฝนเป็นส่วนใหญ่ดังนั้นก็ตากได้บ้างไม่ได้บ้างนอกจากนั้นนะคะความต้องการปลาเส้นค่อนข้างที่จะเยอะในปัจจุบันที่เขาใช้กรรไกรในการตัดเส้นปลาเนี่ยค่ะต้องใช้เวลาเยอะซึ่งจากการจับเวลาเนี่ยค่ะเราพบว่าเขาต้องใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงในการตัดปลา 0.7 กิโลซึ่งวันหนึ่งเนี่ยในกลุ่มของเขาก็ตัดได้ประมาณ3กิโลกรัมไม่สามารถตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคได้ทันเวลาด้านการตลาดเนี่ยค่ะยังเป็นเรื่องของการขายในรูปแบบดั้งเดิมนะคะขายตามตลาดนะคะหรือว่ามีการโพสต์ขายใน Facebook ส่วนตัวบ้างนะคะ จุดเริ่มต้นของโครงการนี้นะคะก็คือการสานต่อจากโครงการบริการวิชาการของ U2T และก็ข้อมูลของจังหวัดสงขลานะคะทำให้เราทราบข้อมูลของ สงขลาส่วนนี้นะคะทีมนักวิจัยเนี่ยค่ะได้รวมคณาจารย์ในหลากหลายศาสตร์เข้ามาช่วยเราก็เลยนำอาจารย์ที่เกี่ยวข้องกับด้านอาหารนะคะมาช่วยในการยกมาตรฐานอาหารขึ้นกลุ่มมีเรื่องของกำลังการผลิตที่ไม่เพียงพอนะคะเราก็ติดต่ออาจารย์วิศวะอุตสาหกรรมเครื่องกลมาช่วยในเรื่องของการผลิตเครื่องตากแห้งและก็เครื่องตัดเส้นปลารวมถึงอาจารย์ด้านอาหารเนี่ยค่ะก็มาช่วยในเรื่องของการพัฒนาบรรจุภัณฑ์สลากโลโก้นะคะแนวคิดในการนำเทคโนโลยีนี้มาใช้ก็คือเรื่องของการเพิ่มศักยภาพการผลิตที่จะทำให้ชาวบ้านเนี่ยค่ะเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตได้มากขึ้นลดอาการบาดเจ็บ
พี่ๆชาวประมงพื้นบ้านไม่ต้องกังวลใจไปนะครับ เรามีหน่วยบริหารและจัดการทุน ด้านการพัฒนาระดับพื้นที่ หรือบพท เข้ามาช่วยดูแล คอยแก้ปัญหาให้พี่ๆ ได้ทำอาชีพประมงกันได้อย่างยาวนานและยั่งยืนแน่นอน อยากจะรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะครับว่า ทีมนักวิจัยเขามีนวัตกรรมอะไรมาให้ชาวบ้านที่นี่ อดใจรอช่วงหน้ารู้พร้อมกันครับผม เข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการแล้วนะครับ คุณผู้ชมทราบกันไหมครับว่า จังหวัดที่ทำอาชีพประมงในประเทศไทยมีทั้งหมด 24 จังหวัด แบ่งเป็นภาคกลาง 11 จังหวัด และภาคใต้ 13 จังหวัด และสำหรับในภาคใต้นั้น มีชาวบ้านที่ทำอาชีพประมงพื้นบ้านเป็นหลักมากถึง 242,408 คนเลยทีเดียวครับ ซึ่งสภาพอากาศของภาคใต้เป็นที่รู้ๆกันอยู่แล้วว่า เป็นพื้นที่ที่ฝนตกบ่อยมากที่สุด เจอมรสุมและก็สภาพอากาศที่แปรปรวนตลอดทั้งปี อาชีพประมงก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องสภาพอากาศเป็นอย่างมาก การจะทำผลิตภัณฑ์แปรรูปอาหารจากทะเล เช่นการตากปลาก็ดูจะมีปัญหาเกิดขึ้นมากมาย งานนี้ต้องขอองค์ความรู้จากทีมนักวิจัย ถ่ายทอดเทคโนโลยีพร้อมใช้ให้กับชาวประมงหน่อยแล้วล่ะครับ
โครงการนี้นะคะเข้ามาช่วยกลุ่มนะคะตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและก็ปลายน้ำต้นน้ำเนี่ยค่ะเราร่วมกับกรมประมงที่จะช่วยในการอนุรักษ์ทะเลนะคะที่เขาจะมีโครงการเรื่องของการทำซังบ้านปลาอยู่แล้วส่วนกลางน้ำนะคะเราก็จะมีการถ่ายทอดเรื่องของมาตรฐานการผลิตที่มีความปลอดภัยเพื่อให้ได้ปลาที่มีคุณภาพนอกจากนั้นแล้วนะคะเรายังมาช่วยเสริมในเรื่องของเทคโนโลยีซึ่งเทคโนโลยี2ตัวนะคะที่เรามาลงกับกลุ่มนี้ก็คือเรื่องของเทคโนโลยีเครื่องตากปลาและก็เทคโนโลยีเรื่องของเครื่องตัดเส้นปลาค่ะแล้วก็ปลายน้ำนะคะเราก็จะทำเรื่องของบรรจุภัณฑ์ที่มีความเหมาะสมในการจัดเก็บปลาแห้งเพื่อให้อายุของผลิตภัณฑ์เนี่ยสามารถยืดอายุได้นานขึ้นนอกจากนั้นนะคะเราก็ยังช่วยกลุ่มในเรื่องของการคิดโมเดลธุรกิจก็คือการส่งเสริมการตลาดเพื่อให้ปลาเส้นหรือว่าปลาแห้งของจะนะเนี่ยค่ะสามารถไปสู่กลุ่มคนที่กว้างขึ้นได้ค่ะ
คือเนื่องจากว่าชุมชนทางภาคใต้ส่วนใหญ่จะเป็นชุมชนประมงเขาก็ทำปลาขายอันนี้ปัญหาของการยืดอายุของการเก็บรักษาปลาส่วนใหญ่จะใช้วิธีการตากแห้งซึ่งก็รู้กันอยู่ครับว่าทางภาคใต้เนี่ยฝนตกค่อนข้างมาก อบได้ทุกสภาวะให้กับชาวบ้านน่าจะเป็นส่วนที่ดีในการเพิ่มกำลังการผลิตและสามารถยืดอายุของการเก็บรักษาปลาและเพิ่มมูลค่าของสินค้าได้ครับแนวคิดก็คือว่าเนื่องจากว่าชุมชนที่ได้รับโจทย์มาเนี่ยเป็นชุมชนอนุรักษ์ด้วยก็เลยมองไปที่พลังงานแสงอาทิตย์ซึ่งเป็นพลังงานสะอาดเราก็เอามาประยุกต์ใช้ให้มีความสะอาดมากขึ้นโดยการออกแบบระบบที่ปิดและป้องกันแมลงหรือว่าฝุ่นภายนอกแต่เนื่องจากว่าพลังงานแสงอาทิตย์เราก็รู้กันอยู่มันก็มีช่วงเวลาที่ชัดเจนพายุฝนหรือแดดร่มลมตกมันก็ใช้ไม่ได้ดังนั้นเราต้องมีการใช้พลังงานแบบผสมผสานเป็นพลังงานไฟฟ้ามาเสริมด้วยเพื่อใช้ได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองครับผมตัวเครื่องเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่การศึกษาการอบแห้งโดยเรือนกระจกก่อนจากที่ทราบมาเราไม่สามารถควบคุมอุณหภูมิได้เมื่อเทียบกับเมื่อเราเอาเครื่องอบแห้งแบบเรือนกระจกดั้งเดิมเนี่ยมาใช้กับอาหารทะเลเนี่ยความชื้นมันสูงต้องมีช่องระบายที่ดีแล้วก็ พยายามออกแบบให้มันเป็นลักษณะชั้นๆ4ชั้นเพื่อลดพื้นที่ของการใช้งานให้น้อยลงการออกแบบตัวนี้ผมพยายามออกแบบให้สามารถใช้ในวิถีชีวิตปกติเขาได้คือถ้าตากแดดก็เอามาใส่ในตู้ได้เพื่อลดเวลาการอบให้สั้นลงแต่ถ้าเกิดไม่มีแดดหรือเป็นมรสุมหรือต้องการเพิ่มกำลังการผลิตเขาก็ต้องมีทางเลือกอื่นจากไฟฟ้ามาเกี่ยวข้องดังนั้น2ตัวนี้ถ้าทำงานด้วยกันมันก็ประหยัดทั้งไฟฟ้าและก็ย่นระยะเวลาการใช้แสงอาทิตย์ด้วยครับดังนั้นการทำงานก็คือลมร้อนจะถูกผลิตด้วยฮีเตอร์บนหลังคาก่อนหลังจากนั้นลมร้อนจะถูกดูดผ่านฮีเตอร์ขนาดกำลัง3กิโลวัตต์แล้วก็จะถูกดูดพ่นมาข้างล่างซึ่งมีถาดอยู่4ถาดสามารถบรรจุปลาสดที่ตัดแต่งเรียบร้อยแล้วประมาณ20กิโลกรัมก็อบแห้งไปประมาณ10ชั่วโมงแล้วแต่ว่าความเข้มของแสงอาทิตย์หรือความต้องการของชาวบ้านได้ด้วยจาก20กิโลกรัมปลาสดก็เหลือ5กิโลกรัมเขาสามารถเอามาเก็บและก็สามารถขายได้ตลอด1อาทิตย์ก็คือความชื้นหายประมาณ 70-80% ครับสำหรับโครงสร้างก็คือเราจะใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่ออาหารนะครับแล้วก็ขนาด dimension ก็ประมาณ2 คูณ 3 เมตรมีชั้นในการอบแห้งปลาเนี่ย4ชั้นประตูรุ่นใหม่โมเดลใหม่เนี่ยจะถูกปรับเป็นโพลีคาร์บอเนตส่วนวัสดุที่เป็นตะแกรงสัมผัสอาหารเราจะเลือกสแตนเลสฉีกครับเพื่อให้เป็นมิตรต่ออาหารด้วย จากความตั้งใจเดิมของเราเนี่ยคืออยากจะใช้กลางวันแล้วก็มีพลังงานไฟฟ้าช่วยและเขาจะย่นระยะเวลาในการอบน้อยลงชุมชนบางชุมชนก็เป็นนวัตกรคือเขาจะลองในสูตรของเขาชาวบ้านมีเรื่องวิธีการใหม่อบกลางคืนแทนคือเขาได้ปลามาสดๆสามารถทำปลาได้เลยซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเขาต้องเก็บไว้1คืนเพื่อจะตากตอนเช้าแต่ตอนนี้คือทำปลาเสร็จเอาเข้าตู้5 โมงเย็นตื่นเช้าขึ้นมาเปิดตู้มาได้ปลาเรียบร้อยก็ถือว่าเป็นวิถีใหม่แล้วก็ดีใจที่ตอบโจทย์ตรงนี้ได้ครับ
ตู้อบพลังแสงอาทิตย์ก็คือไม่ใช่แสงอาทิตย์ 100% นะแต่มันกึ่งๆอ่ะคือมันช่วยกันได้อ่ะพึ่งพากันได้แล้วทีนี้ชาวบ้านก็มาเปรียบเทียบการที่เรามีนวัตกรรมใหม่ๆกับการที่เราทำแบบภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ยเฮ้ยมันจริงเว้ยมันมีความปลอดภัยกับผู้บริโภคแล้วก็มันย่นระยะเวลาและที่สำคัญที่สุดเนี่ยที่สิ่งที่เรายอมรับนวัตกรรมชิ้นนี้ก็คือตากในร่มเลยไม่ต้องมาตากแดดเมื่อใส่เข้าไปแล้วเนี่ยเราปิดประตูแล้วก็รออย่างเดียวเพราะเมื่อก่อนเนี่ยมีเมฆลอยดำมาเราก็ต้องระวังและต้องเฝ้าแล้วเราต้องวิ่งใช่ไหมฝนจะตกบ้างแมวบ้างแมลงวันบ้างแต่เมื่อมีตู้อบนี้เนี่ยไม่ต้องไปกลัวแมลงวันไม่ต้องกลัวแมวสามารถที่จะกันได้หมดโดยเฉพาะฝุ่น เรื่องของการใช้ประโยชน์ของตู้อบเนี่ยมันได้ประโยชน์มากอย่างเช่นเช้านี้เนี่ยผมออกทะเลใช่ไหมแล้วก็เข้ามาประมาณเที่ยงแล้วกว่าจะเอาปลาขึ้นอะไรก็บ่ายโมงบ่ายสองเราก็มานั่งทำปลาซึ่งมันไม่ใช่มันทำไม่ได้อย่างนั้นบ่ายโมงบ่ายสองเพราะว่าเราไม่มีแดดที่จะตากเราต้องดองปลาไว้ก่อนคืนหนึ่งแล้วก็ทำพรุ่งนี้เช้าแต่หลังจากที่เรามีตู้อบเนี่ยก็คือเราจะได้ปลามาเวลาไหนก็ได้แม้แต่กลางคืนเนี่ยเราก็ยังทำได้แล้วก็ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือเราจ้างแรงงานเครื่องอาจจะอยู่สถานที่นี้แต่เวลาทำเราไม่ได้ทำคนเดียวเราไม่ได้ทำส่วนตัวแต่เราจะเรียกสมาชิกกลุ่มใครว่างก็มาทำใครทำก็ได้ค่าแรงวันละ300
สำหรับเครื่องตัดปลาแห้งแบบเส้นนะครับก็เริ่มจากการที่ทีมวิจัยเนี่ยครับได้มาหาโจทย์เรามาดูบริบทของกลุ่มของพื้นที่นะครับเราก็พบว่าทางกลุ่มนะครับมีผลิตภัณฑ์ก็คือปลาเส้นโดยที่กลุ่มเนี่ยครับใช้กรรไกรในการตัดปลาเส้นซึ่งเขาทำได้ช้ามากประกอบกับการใช้กรรไกรตัดเนี่ยก็จะทำให้เกิดการเจ็บมือการจะรับออเดอร์เยอะๆเนี่ยครับไม่สามารถทำได้เนื่องจากว่าการตัดด้วยมือเนี่ยมันช้ามากก็วันหนึ่งทำกัน 6-7 ชั่วโมงนะครับก็ได้ประมาณสัก1กิโลกรัมเองก็เป็นที่มานะครับในการพัฒนาเครื่องตัดปลาแห้งแบบเส้นนี้นะครับในส่วนของอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของมาตรฐานที่จะทำให้ขนาดของปลาเนี่ยครับเท่ากันแล้วก็เรื่องของความสะอาดถูกสุขลักษณะนะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกัน
ขอเสียงปรบมือรัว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 หน่อยครับกับแนวคิดสร้างเครื่องอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อนำมาใช้ผลิตปลาตากแห้งลดปัญหาเรื่องการขนย้ายปลาไปมาที่เป็นวิธีดั้งเดิมของชาวบ้านซึ่งเจ้าเครื่องนี้ก็ดูตอบโจทย์ชาวบ้านเป็นอย่างมากใช้งานก็ง่ายง่ายสะดวกสบายคุ้มครบตอบทุกโจทย์ปัญหาและก็ยังจะมีเจ้าเครื่องตัดปลาเส้นด้วยนะครับการ ช่วงหน้าติดตามพร้อมๆกันเลยครับ ทุกคนเคยเห็นและก็เคยกินเจ้าปลาเส้นนี้กันไหมครับนี่แหละครับเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปปลาทะเลที่อร่อยมากเลยแต่กว่าจะได้แต่ละถุงเนี่ยชาวบ้านที่นี่เขาเล่าให้ฟังว่าต้องใช้ทั้งแรงกายแรงใจเพราะไม่มีอุปกรณ์ในการตัดปลาแต่จะบอกว่าตอนนี้สบายสบายแล้วล่ะครับเพราะนักวิจัยเขาคิดค้นเครื่องตัดปลาเส้นมาให้พี่ๆใช้งานไปดูกันเลยครับว่าเครื่องนี้จะทำงานได้ยอดเยี่ยมกระเทียมดองแค่ไหน
การพัฒนานะครับตัวแรกที่เราเอามาทดลองเนี่ยเราก็หาวัสดุอุปกรณ์อะไรทั่วไปทดลองเริ่มแรกเนี่ยครับพบว่ากำลังของมอเตอร์นะครับเครื่องที่มันมีขายท้องตลาดเนี่ยเราก็เอามาลองตัดก็ปรากฏว่ายังไม่ได้ผลตัดแล้วความกว้างในเริ่มแรกเนี่ยก็ไม่ได้ความกว้างที่เหมาะสมด้วยความยากของตัวแรกก็คือการล้างทำความสะอาดเราเปิดฝาให้ล้างง่ายก็จริงแต่ว่าก็ยังต้องล้างทั้งเครื่องจากนั้นเราก็ไปพัฒนานะครับโดยการเพิ่มกำลังของมอเตอร์นะครับเพื่อให้สามารถมีแรงในการตัดปลาหวานที่มีความเหนียวได้พอเราพบความยุ่งยากเรื่องของการล้างก็ทำให้สามารถถอดชุดใบมีดเนี่ยมาล้างข้างนอกได้แล้วจากนั้นก็นำมาให้กลุ่มลองใช้การลองใช้เรามองตั้งแต่เรื่องของความปลอดภัยของคนใช้ความสะดวกของคนใช้งานก็ออกแบบตั้งแต่เรื่องของความปลอดภัยกำหนดช่องป้อนปลาเนี่ยครับให้มีความแคบไม่ให้มือของผู้ใช้งานเนี่ยครับมันเข้าไปข้างในได้เพราะมันใบมีดมันคมมาก ในการทำงานนะครับสามารถลดเวลาในการตัดลงได้เยอะมากจากเดิมที่เราทดลองกับกลุ่มที่ตัดด้วยมือเนี่ย1กิโลกรัมเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ1วันเลยประมาณ6ชั่วโมงพอมีเครื่องนี้ขึ้นมาเราก็พบว่าใน1ชั่วโมงเนี่ยเราตัดได้มากถึง6กิโลกรัมสำหรับส่วนประกอบของเครื่องตัดปลาแห้งแบบเส้นนะครับก็จะประกอบไปด้วยมอเตอร์นะครับขนาด375วัตต์ที่เป็นต้นกำลังแล้วก็มีชุดเฟืองขับและก็เฟืองตามนะครับแล้วก็มีชุดใบมีดประมาณ18คู่และก็มีอุปกรณ์ควบคุมปุ่มเปิดปิดและก็ปุ่มหยุดฉุกเฉินสำหรับโครงสร้างนะครับก็จะทำด้วยวัสดุเกรดอาหารก็คือเป็นเหล็กกล้าไร้สนิม สิ่งที่ทางกลุ่มได้จากทีมวิจัยนะครับมาช่วยในการพัฒนา ปัจจุบันนี้นะครับทางกลุ่มเนี่ยครับมีออเดอร์เข้ามาและสามารถรับออเดอร์ได้ทันและก็สามารถลดเวลานะครับในการทำปลาเส้นลงได้ถึงประมาณ6เท่าสมาชิกในกลุ่มก็สามารถเอาเวลานะครับไปทำกิจกรรมอย่างอื่นได้
คือมันต่างกันมากระหว่างการตัดปลาเส้นกับที่มีเครื่องตัดปลาเส้นเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยพวกเราเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงเวลาเขาสั่งมากๆมันเป็นความแตกต่างที่เราก็คิดไม่ถึงนะเพราะว่าเมื่อมีเครื่องตัดปลาเส้นขึ้นมาแล้วเนี่ยไม่ว่าเขาจะสั่งเป็น100 กิโล200 กิโลเนี่ยเราสามารถที่จะตอบสนองลูกค้าได้เลยอาจารย์มหาลัยทำให้ชุมชนเนี่ยคือมีเวลาที่จะต่อยอดอย่างอื่นไม่ใช่ว่าเราทำปลาแห้ง10 โล20 กิโลแล้วมานั่งเฝ้าทั้งวันเนี่ยแต่เนี่ยพอเราใส่ในตู้อบแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะไปล้างจานหุงข้าวคือทำอะไรอื่นๆเนี่ยมันได้มากกว่านั้นในเวลาเดียวกันเนี่ยเราทำได้ถึง2อาชีพซึ่งมันก็ประหยัดเวลาและก็มันเพิ่มมูลค่าที่สำคัญ
ก็ถือว่าเจ้าเครื่องตัดปลาเส้นนี้เป็นนวัตกรรมที่ถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่ายและก็ปลอดภัยนะครับ ซึ่งกว่าจะได้เทคโนโลยีพร้อมใช้งานอย่างเครื่องตัดปลาเส้นนี้ ทีมนักวิจัยก็ลองผิดลองถูกกันมามากมาย จนออกมาเป็นเครื่องตากปลาและเครื่องตัดปลาเส้น อย่างที่ชาวบ้านได้ใช้ประกอบอาชีพกันจริง ๆ นี่เลยครับ
องค์ความรู้ที่นำมาถ่ายทอดในเรื่องของนวัตกรรมมาตรฐานการแปรรูปนะคะก็จะเป็นเรื่องของการรักษาคุณภาพอาหารนะคะโดยการใช้ความเย็นก็คือจะใช้น้ำแข็งมารักษาคุณภาพของปลาตั้งแต่ก่อนการผลิตระหว่างการผลิตและก่อนตากด้วยก็จะทำให้ผลิตภัณฑ์มีคุณภาพตลอดกระบวนการผลิตนอกจากนั้นนะคะก็เราก็ยังมีเรื่องของการถ่ายทอดมาตรฐานเพื่อให้การผลิตทุกครั้งเนี่ยค่ะมีความคงที่ทุกครั้งที่มีการผลิตที่จะต้องมีการชั่งตวงวัดตลอดทุกครั้งเพื่อให้ได้คุณภาพของอาหารที่เท่ากันทุกครั้งค่ะ ขั้นตอนในการผลิตนะคะหลังจากที่โครงการเข้ามานะคะขั้นตอนที่ 1 ก็จะมีการขอดเกล็ดปลาจากนั้นนะคะก็จะนำไปล้างในน้ำที่มีการควบคุมความเย็นที่มีการใส่น้ำแข็งลงไปจากนั้นเราก็จะย้ายเขียงนะคะเป็นหน้าที่คนมาแล่ปลาจากส่วนท้องเปิดขึ้นไปด้านบนแผ่ปลานะคะ สามารถที่จะซึมซับน้ำเกลือได้มากขึ้นแล้วก็ตากแห้งได้เร็วขึ้นเมื่อแผ่ปลาเสร็จแล้วนะคะก็จะนำไปล้างน้ำที่มีการควบคุมอุณหภูมิแล้วก็จะมาแช่ในน้ำเกลือที่เราทำการละลายไว้สัดส่วนนะคะโดยส่วนใหญ่น้ำ2 ลิตรกับเกลือ300 กรัมทำเป็นน้ำเกลือเข้มข้นเอาปลาที่มีการแช่น้ำแล้วมาแช่ในน้ำเกลือที่เราทำละลายไว้ประมาณ5 นาทีค่ะจากนั้นนะคะเราก็เอาไปสะเด็ดน้ำเมื่อสะเด็ดน้ำเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอาไปล้างน้ำอีก1ครั้งหลังจากนั้นนะคะเราก็เอาไปตากในเครื่องอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ จากการศึกษานะคะเราพบว่าบรรจุภัณฑ์ที่เหมาะสมกับการใส่ปลาแปรรูปเนี่ยค่ะก็คือเป็นแพคเกจจิ้งสุญญากาศที่สามารถที่จะยืดอายุผลิตภัณฑ์ได้นอกจากนั้นนะคะเรายังมีการทำสติกเกอร์ที่ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคสามารถสื่อสารเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์และกลุ่มได้ชัดเจนมากขึ้นด้วยค่ะหลังจากสิ้นสุดกระบวนการในการแปรรูปและก็การยกระดับมาตรฐานต่างๆเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ไปนำไปสู่เรื่องของการตลาดซึ่งการตลาดเนี่ยค่ะเราไปสนับสนุนให้มีการสร้าง Facebook กลุ่มเพื่อให้เป็นการสื่อสารการตลาดที่ตรงจุดมากขึ้นคนภายนอกจะรู้จักกลุ่มของอนุรักษ์ได้มากขึ้น เครื่องอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยค่ะก็จะช่วยในเรื่องของการอบปลานะคะที่ทำรอบได้เร็วมากขึ้นนะคะจากเดิมนะคะที่เขาสามารถตากได้อยู่ประมาณ8ชั่วโมงนะคะอันนี้ก็จะสามารถตากได้24ชั่วโมงอันที่2นะคะก็คือเรื่องเครื่องตัดเส้นปลานะคะก็สามารถที่จะตัดเส้นปลาจากรูปแบบกรรไกรเป็นเครื่องก็จะเพิ่มกำลังการผลิตได้อยู่ที่10เท่าจากที่1คนจะตัดได้ 0.7 กิโลก็จะเป็น7กิโลต่อชั่วโมงค่ะส่วนเรื่องของนวัตกรรมมาตรฐานการแปรรูปนะคะก็จะช่วยในเรื่องของการยกระดับคุณภาพของอาหารให้มีความสดใหม่ซึ่งจะมีผลต่อการยืดอายุผลิตภัณฑ์ได้ค่ะ
ตอนที่อาจารย์เข้ามาแรกๆเนี่ยบอกตรงๆนะดูถูกซะด้วยซ้ำดูถูกอาจารย์ดูถูกว่าเข้ามาอย่างนี้คุณมาแค่หย่อนคำหวานให้กับชาวบ้านเพื่อที่จะเอางบประมาณหรือว่าเพื่อที่การศึกษาของคุณหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่มันกลับกันหลังจากที่เราได้คุยกับอาจารย์คือเรามีการตั้งวงคุยกันนะว่าอาจารย์เนี่ยมาทีเดียวไม่รู้จะมาอีกหรือเปล่าแต่ปรากฏว่าอาจารย์มาเขามาซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้วเขาก็ลบคำดูถูกจากชาวบ้านว่ามาแล้วก็ทิ้งผลงานพอมาถึงตรงนี้เราก็เริ่มคิดแล้วว่าอาจารย์เอาจริงในเมื่ออาจารย์เอาจริงเนี่ยเราก็ต้องสนองความคิดสนองนโยบายของอาจารย์คืออย่าทำให้อาจารย์ผิดหวังหลังจากนั้นเนี่ยก็เลยร่วมงานกันตลอดหลายๆโครงการที่ผ่านมาในกลุ่มของพวกเราเนี่ยมันจะมีหลอกบ้างจริงบ้างแต่ว่าโครงการอันนี้เนี่ยตลอดระยะเวลาที่ร่วมงานกันมาไม่ว่าจะเกิดปัญหา เราก็มีอาจารย์เป็นที่ปรึกษากลุ่มอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรชายฝั่งสวนกงเนี่ยขอขอบคุณอาจารย์และก็บพท.ที่ทำให้เราเนี่ยได้มารู้จักโครงการนี้และหวังว่าในอนาคตต่อไปข้างหน้าเนี่ยเราก็จะได้ร่วมงานกันตลอดไป ขอบคุณจริงๆครับ
สิ่งที่เราสัมผัสได้นะคะจากการที่เราลงพื้นที่นะคะก็คือความสุขที่เกิดขึ้นของพี่ๆในกลุ่มนะคะเขาสามารถที่จะสร้างรายได้เพิ่มขึ้นจากเมื่อก่อนนะคะรายได้เฉลี่ยต่อครัวเรือนนะคะจะอยู่ประมาณ 5,000 บาท แต่ในปัจจุบันที่เราได้นำเทคโนโลยีต่างๆรวมถึงเรื่องของการยกระดับมานะคะเขาก็จะมีรายได้อยู่ที่ประมาณ 10,000 กว่าบาทต่อครัวเรือนค่ะนวัตกรเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้การใช้นวัตกรรมของเราได้เป็นอย่างดีนะคะหลังจากที่ได้เทคโนโลยีมาช่วยนะคะเขาก็มีคุณภาพดีขึ้นนะคะก็คือช่วยลดเวลาในการทำงานจะมีเวลาไปใช้ชีวิตนะคะในส่วนอื่นมากขึ้นหรือการหางานอื่นๆเพิ่มได้ค่ะความประทับใจของคณะทีมวิจัยนะคะก็คือเราสามารถสร้างนวัตกรที่สามารถเป็นกระบอกเสียงนะคะเพื่อเผยแพร่ความรู้นวัตกรรมต่างๆเนี่ยไปสู่กลุ่มต่างๆที่อยู่ในพื้นที่และนอกพื้นที่นะคะ
งานวิจัยที่สร้างสรรค์พร้อมพัฒนาความเป็นอยู่ของชาวบ้านให้ดีขึ้นแบบนี้ ก็ต้องขอขอบคุณทีมนักวิจัยที่ร่วมมือกับหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่ หรือบพท.สานพลังความรู้ปลุกพลังท้องถิ่นให้มีประสิทธิภาพ โดยการนำเทคโนโลยี หรือนวัตกรรมพร้อมใช้ที่ถูกคิดค้นด้วยอาจารย์และบุคลากร มาเผยแพร่ให้กับชาวบ้าน เกิดเป็นชุมชนนวัตกรรม เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับ บอกแล้วครับว่าเทปนี้ยิ้มอิ่มอกอิ่มใจแน่นอน ส่วนสัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องราวจากชุมชนไหน และมีนวัตกรรมใดเข้าไปเกี่ยวข้อง ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวบอกคำว่าลาไปก่อน สวัสดีครับ